โรงเรียนบ้านหนองรีมิตรภาพที่ 225 โรงเรียนได้ดำเนินการก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2521 มีเนื้อที่ทั้งหมด 17 ไร่ 75 ตารางวา ดำเนินการก่อตั้งโดยมูลนิธิการศึกษามิตรภาพอเมริกัน ร่วมกับการบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบันเปิดทำการสอน 2 ระดับ คือระดับปฐมวัยตั้งแต่ 3 ขวบ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเขตบริการรับผิดชอบคือ ชุมชนบ้านหนองรี และชุมชนบ้านหนองกราด ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 13 คน จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 180 คน บริหารงานโดย นายวิทยาสอนกระโทก ภายใต้คำขวัญที่ว่า เรียนดี กีฬาเด่น เน้นคุณธรรม นำการพัฒนา เอกลักษณ์ของโรงเรียน กิริยามารยาทดี มีสัมมาคารวะ อัตลักษณ์ของโรงเรียน นำพาวิถีพุทธสู่วิถีไทย ค่านิยมขององค์กร ถูกต้อง ทันเวลา พัฒนางาน ประสานความคิด การดำเนินงานด้านการบริหารจัดการ กิจกรรมสหกรณ์ร้านค้าโรงเรียน และโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียน ได้ดำเนินมาอย่างต่อเนื่อง และได้พัฒนาระบบการบริหารจัดการ จนเป็นแบบอย่างที่ดี และขยายผลให้กับโรงเรียนในเครือข่ายหลาย ๆ โรงเรียน ได้มาศึกษาดูงาน ซึ่งมีหลักการดำเนินงานดังต่อไปนี้ โดยเริ่มจากการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายใน ภายนอก มีการประชุมชี้แจง สรุปผลของแต่ละปี แล้วนำข้อมูลมาปรับปรุงโครงสร้างงาน สู่การปฏิบัติในรูปแบบที่หลากหลาย และเข้าถึงผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งกิจกรรมโรงเรียนต้นแบบสหกรณ์ และโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวัน การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และแผนการจัดการเรียนรู้ สอดแทรกเนื้อหาเรื่องสหกรณ์และอาหารกลางวัน โดยบูรณาการในกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระวิทยาศาสตร์ สาระการงานอาชีพ และสาระอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง มีการตรวจสอบข้อมูลตามมาตรฐานและตัวชี้วัดทุก ๆ สิ้นปีการศึกษา มีแผนการนิเทศอย่างเป็นระบบ และรายงานต่อที่ประชุมให้ทราบอย่างสม่ำเสมอ พร้อมทั้งได้จัดทำรายงานผลการดำเนินงานโครงการ เสนอต่อที่ประชุมรับทราบ ด้านกระบวนการของกิจกรรมสหกรณ์ แบ่งกิจกรรมตามตัวชี้วัดออกเป็น 4 กิจกรรม กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมส่งเสริมการผลิต ซึ่งก็คือกลุ่มฝ่ายบริการสหกรณ์ ซึ่งทำหน้าที่บริหารงานโดยครูสหกรณ์โรงเรียน และมีนักเรียนเป็นสมาชิก เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆ จัดทำทะเบียนสมาชิก จัดทำบัญชีรายการส่งเสริมการผลิต บัญชีรายรับรายจ่าย บันทึกการประชุม สมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมในการผลิต มีสินค้าหลากหลายรายการ มีการจัดทำ QR Code ของผลิตภัณฑ์ และจำหน่ายผลผลิตของสมาชิก ผ่านสหกรณ์สู่โครงการอาหารกลางวัน นอกจากนี้นำผลิตภัณฑ์ที่ได้มาแปรรูป ติดสติกเกอร์เป็นแบรนด์ของสหกรณ์โรงเรียน จำหน่ายผ่านสหกรณ์เช่นเดียวกัน กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมร้านค้า นักเรียนทุกคนเป็นสมาชิกของสหกรณ์ร้านค้า โดยมีคณะกรรมการดำเนินงาน ดูแลรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย เข้มงวดตามมาตรการการเว้นระยะห่างโควิด-19 ปฏิบัติงานตามผังโครงสร้างการทำงาน ตามระเบียบกิจกรรมสหกรณ์ร้านค้าอย่างเคร่งครัด และมีคณะกรรมการที่จะทำการสำรวจความต้องการของสมาชิก ด้านรายการสินค้า การประชาสัมพันธ์สินค้า การจัดทำระบบบัญชี งานทะเบียน ด้วยความบริสุทธิ์โปร่งใสตรวจสอบได้ทุกเมื่อ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการออมทรัพย์ ซึ่งได้แบ่งงานตามโครงสร้างการออมทรัพย์ เด็กทุกคนมีบัญชีเงินฝาก โดยกรรมการแต่ละห้องจะรับฝากทุกๆวัน และดำเนินการส่งคณะกรรมการฝ่ายบัญชีใหญ่รวมทั้งโรงเรียน และคณะกรรมการบัญชีจะนำไปเก็บฝากรักษาเงินที่สถาบันการเงินชุมชนหนองรี ทุกๆวันเสาร์ และมีจัดทำรายงานแจ้งที่ประชุม แจ้งผู้ปกครองทุกๆภาคเรียน ส่วนด้านการบูรณาการการจัดการเรียนรู้ของกิจกรรมอาหารกลางวันก็เช่นเดียวกัน ได้บูรณาการในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ ในหลักสูตรบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กับการดำเนินงานอาหารกลางวัน โรงเรียนมีพื้นที่การทำเกษตร เช่น การปลูกผักบุ้ง การปลูกเห็ดนางฟ้า การปลูกฝรั่ง การปลูกมะนาว มะรุม นาข้าวหอมมะลิ ผักในตะกร้า สวนกล้วย มะเขือเทศราชินี ผลผลิตเหล่านี้ได้รับการดูแลเอาใจใส่จากนักเรียน เป็นเขตรับผิดชอบเป็นกลุ่มและเป็นรายชั้น ทำกิจกรรมในทุกๆช่วงเวลา 15:30 น.ถึง 16 นาฬิกา สหกรณ์โรงเรียนมีการจัดสวัสดิการให้แก่สมาชิก จัดทำดังนี้ 1. การปันผลให้กับสมาชิก 2. การให้ทุนการศึกษา 3. การมอบเงินสาธารณประโยชน์ให้แก่โรงเรียน 4. การมอบเงินสาธารณูปโภค ด้านการดำเนินงานอาหารกลางวัน มีคณะจัดทำข้อมูลสารสนเทศ ด้านภาวะโภชนาการของนักเรียน และวิธีการแก้ปัญหาภาวะทุพโภชนาการอย่างถูกวิธี มีการใช้โปรแกรมไทยสคูลรันใช้ในการจัดรายการอาหารกลางวัน โดยคณะกรรมการจะสำรวจความต้องการ ประชุมวางแผนจัดทำรายการอาหารด้วยเมนูที่หลากหลาย และตรวจสอบรายการอาหาร วัตถุดิบในการประกอบอาหาร โดยโปรแกรมไทยสคูลรันและมีป้ายประชาสัมพันธ์ รายการอาหารติดไว้ทุกๆวัน จากการจัดการอาหารกลางวันที่ประสบผลสำเร็จ ได้รับโล่รางวัล โรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวันระดับประเทศ เกิดภาคีเครือข่ายที่ให้การสนับสนุนจำนวน 8 แห่ง เช่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 เทศบาลนางรอง โรงพยาบาลนางรอง สาธารณสุขอำเภอนางรอง ผู้ปกครองนักเรียน ผู้นำท้องถิ่น กรรมการสถานศึกษา อาสาสมัคร ศูนย์ซีเบิร์ดนางรอง มูลนิธิมีชัย วีระวัยยะ ซึ่งทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง มีส่วนทำให้กิจกรรมโครงการอาหารกลางวันของโรงเรียน เป็นโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวันระดับประเทศ จึงเป็นที่ศึกษาดูงานให้กับโรงเรียนและหน่วยงานต่างๆอย่างต่อเนื่องเสมอ จากการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย จากภูมิปัญญาท้องถิ่น ทำให้ผู้เรียนได้ทำกิจกรรมเสริมหลักสูตร อาหารแปรรูป เช่น การทำข้าวเกรียบเห็ดนางฟ้า กล้วยฉาบ การทำน้ำมะนาว ไข่เค็ม ขนมโดนัท ขนมแซนด์วิช และน้ำยาล้างจาน ผลผลิตที่ได้จากการทำเกษตรแบบผสมผสาน เกษตรอินทรีย์ ผลผลิตเหล่านี้จัดจำหน่ายผ่านสหกรณ์โรงเรียน ได้รับการรับรองมาตรฐานจากคณะกรรมการสหกรณ์โรงเรียน มีการทำบัญชีรับจ่ายตามกระบวนการ คำนวณต้นทุนผลผลิต และประชาสัมพันธ์ให้ทราบ และเข้าถึงผ่านไลน์ เฟซบุ๊ก อย่างต่อเนื่อง ด้านคุณภาพผู้เรียน ด้วยการจัดการที่มีหลักการและวิธีการสหกรณ์ ทำให้นักเรียนร้อยละ 90 มีพฤติกรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ รู้จักการช่วยเหลือ การบริการ การร่วมมือทางเศรษฐกิจ ดำเนินชีวิตตามหลักประชาธิปไตย มีการนำวิธีการสหกรณ์มาประยุกต์ใช้เพื่อผลประโยชน์ของมวลสมาชิกและของชุมชน ได้ตามอุดมการณ์สหกรณ์ หลักการสหกรณ์ และวิธีการสหกรณ์ ทำให้นักเรียนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ และมีสุขภาพจิตที่ดี ร่าเริงแจ่มใส มีภาวะทางกายตามเกณฑ์ของกรมอนามัย นักเรียนมีความพึงพอใจอย่างยิ่งในการเข้าร่วมกิจกรรมสหกรณ์ดำเนินงานอย่างเป็นระบบ จนก่อเกิดความสำเร็จระดับชาติ เป็นโรงเรียนต้นแบบสหกรณ์ และมีเกียรติบัตรความยั่งยืนระดับภาค มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ จัดนิทรรศการ เป็นวิทยากร จัดทำวารสาร แผ่นพับ ลงในเฟซบุ๊ก ไลน์ ยูทูบ และนำเสนอในที่ประชุมต่างๆ มีการดำเนินงานที่ดี มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ ซึ่งประสบผลสำเร็จ และสร้างเครือข่ายร่วมกันระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน โรงเรียนกับชุมชน และหน่วยงานภายนอก จนเกิดความยั่งยืน มีแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ทุกพื้นที่ จัดหาสื่อเทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อบูรณาการในการจัดการเรียนรู้ ครบทุกกลุ่มสาระ ผู้รับบริการพึงพอใจเป็นอย่างยิ่ง นักเรียนสุขภาพดี มีสหกรณ์ต้นแบบในการจัดการเรียนรู้ ควบคู่โครงการอาหารกลางวัน แบ่งปันความสุข
สวัสดีครับกับผมชื่อเด็กชายณัฐพลสุขสำราญ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวรัญญาเพชรศรี วันนี้พวกเราจะพาไปชมวิธีการดำเนินงานของสหกรณ์โรงเรียนบ้านหนองรีมิตรภาพที่ 225 ค่ะ ไปชมกันเลยครับ และตอนนี้เราอยู่ที่โรงเพาะเห็ด ATM ครับ การดำเนินงานเกี่ยวกับการจำหน่ายเห็ดมีดังนี้ค่ะ การรดน้ำเห็ดจะรด2เวลาคือเช้าและเย็นหลังเลิกเรียนครับ นอกจากเห็ดแล้วโรงเรียนเรายังมีสวนเกษตรที่ปลูกผลไม้หลายชนิด เช่น กล้วย ฝรั่ง แก้วมังกร มะพร้าว เป็นต้น ขั้นตอนนี้คือการนำผลผลิตมาล้างทำความสะอาดเพื่อใส่บรรจุในหีบห่อเพื่อนำไปขายหรือจำหน่ายได้ค่ะ คุณครูครับวันนี้พวกเรานำเห็ดมาส่งสหกรณ์ค่ะ
ไหนนักเรียนลองชั่งสิคะได้กี่โล อ่านักเรียนได้กี่กิโลคะ
2 กิโลค่ะ
ขายกิโลเท่าไหร่
80 บาท
แล้ว80 บาท2 กิโลเป็นเท่าไหร่คะ
160 บาท
ไหนคะ ทีนี้ ให้พวกเธอไปส่งให้อาหารกลางวันนะคะส่งให้โรงอาหารกลางวันทำอาหารกลางวัน
ป้านางวันนี้พวกเราเอาเห็ดมาส่งค่ะ
ได้กี่กิโลคะ
2 กิโลค่ะ
กิโลละเท่าไหร่
85 บาท
2 กิโลไปกี่บาทจ๊ะเนี่ย
170 บาท
อ๋อจ้ะเอาวางไว้ก่อนแล้วป้าทำให้กิน วางไว้ก่อน
ทั้งหมดนี้คือกระบวนการทำงานของสหกรณ์โรงเรียนเราค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
และชุมชน สุขทุกที่ สุขทุกเวลา สุขทุกครั้งที่มา หนองรีมิตรภาพที่ 225